เอ้า
เนี่ยตะโกนมาเหี้ยไม่มันโดนไส้กู ลงไปไม่หมดกูแน่เลย
บอลอัดเข้าตากล้องครับ
อยากเสียสกอร์เอาอีกหนึ่งลงไป
รู้อย่างนั้นดิ
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้เลยเนี่ย
หนึ่งตัวทำลายสกอร์
หนึ่งร้องไห้เลยพูดอย่างนี้
เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ย
เยี่ยมแบม
สวย
โคตรเหนียวอ่ะ
เหนียวอาจารย์ยังบอกเหนียวอยู่
สวย ไอหนึ่งไอ้เหี้ยนั่นไม่มาเลยตัวใหญ่
เออถ้าตัวใหญ่มานะ
ให้มึงไปชนเลยไอเบอร์16ที่ทีมนี้
เอาไปปัดลงว่ะ
ตัวใหญ่
เอาไปปัดลงว่ะ
ไม่ดูอะ ที่แม่งยกเข่าตรงใส่หน้าเต่าอะไอเต่าอะ ตัวใหญ่ๆอะคอมอะเด็กคอมอะไม่เคยเห็นเหรอ
น้ำมันผิวดีเว้ย
ไม่มา ไม่มา ไม่เล่นแรง
ต้องชนะเลย
ปกติทีม
ตายแล้วดี
ตลอดเวลาถ่ายทอดสดไป
วางมัดจำ 40นะเว้ย
ทั่วโลกเลยอะ
ลูกแรกยังไม่เตะ
แต่จะถ้า40 อย่าง
ถ่ายทอดสดไปทำบุญกินี ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้
วางไว้1,000นะเว้ย
รอ
ตีกลับบ้านไปเปิดช่อง3ดูเลยไหม
นะ
ถอนสด
ช่องสามเลยเหรอแต่งบเท่าไหร่เนี่ย
เปิดช่อง3ดูไอ้นี่เก็บตก
อ๋อ บอลลื่นนะ
นั่นน่ะ
ไงล่ะไงล่ะ
ไอ้เชี่ยใส่ไนกี้น้ำดี
เฮ้ย
เอาไม่ได้แล้วเปลี่ยนเลย
นี่เอง
ชีดีอ่ะ
ไปมุมแล้วไอ้สัส
ไปเว้ยยก ก็ส่งหลังก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
จบรีบจบรีบ
ไอ้เหี้ยข้างหลังว่าเอ้ย
เอ้า
ที่ตัวเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ไปเล่นไม่เล่น
จังเลย
ที่ตัวเหนื่อยแล้วเว้ย
เปลี่ยนชุดก่อน
เราจับบอลครับ
ไปเว้ยเบิ้ล
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยไม่ชิงกันดีกว่า
นี่ สเต็ปไหนเนี่ย
สุดยอดอ่ะ
สเต็ปเล่นขาหลังเลย
เอ้ยเอ้ยกล้องตามไม่ทันแล้ว เอ้ยเอ้ยมันเกี่ยว แต่กล้องตามไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว
สวยสวยอยู่สวยอยู่
20เนี่ยฟิตจริงอ่ะ
เริ่มแรงนะครับเริ่มแรงนะครับ
เออเคลียร์ไปก่อนเว้ย
อ้าวเฮ้ย
เอาเว้ย
ส่งมาไอ้หนึ่งลงไหม
ไอ้หนึ่งลงไอ้หนึ่งลง
บอลไม่สูสีแล้วเว้ย
รู้เลยนะนี่
ห
รู้จักกับว่าแก๊ง
นึ่งโดนเนี่ย หนึ่งโดนลมอ่ะ
ก็ใจร้ายเลย
เอาไปปั่นลงมา
ถ้าบอลเบาหน่อยนะ
หาที่พังว่ะ
เอาตีลงด้วยอ่ะ
บอลเบาที่วิ่งง่ายเลยเนี่ย
กูหวดเลยสัตว์
ตีเป็นโกอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังเลยก็ ไม่เล่น
โอ้ โห
ไอ้เหี้ย
ลงทุน
กูไม่เล่นเว้ยกูไม่เล่นเว้ย
ใจเกือบจะเป็นทีดีแล้วทะลุจอด้วย
ไหนดูว่าเมื่อกี้
เดี๋ยว
เห็นชัดนะ
โอ้โหพุ่งมาเลย
เห็นชัดป่ะ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยเฟรมมันน่าจะออกมาหน่อย
ออกที่อะไรอ่ะ
ออกมาปัด
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้ไอ้โจ๊กมันวิ่งมาบัง
อ๋อวิ่งมาปู
ไหวเลย
เคลียร์เลยเออ
มีคนยืนหน้าหวดอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่ใกล้
ตรงหลังเว้ยอ๋ออย่าปล่อยหลุดนะไอ้สัตว์
เอ้ยโอ้โห แน่นอนจริงโอ้โห
สุดยอดเฮ้ย
เบอร์ 20นี่แน่นอนจริงเลยอ่ะ
โอ้ย มันกระโดดลูกเนี่ย
หลุดยางมา
ออกอีกแล้วจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเฮ้ยไม่ดูบิ๊กแมตช์เรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนากันนะ
สวย
นี่
เฮ้
เฮ้ย
ย
ไอ้
ไอ้ลูกบอล
นี่หลอกหรือจริงนี่หลอกหรือจริงเนี่ย
อันนี้จริง
ว่าจริงมั้ย
เหี้ยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยแน่นอนจริงเลย เข้าได้เหรอวะ
เฮ้ยกล้อง
ดวงใครอ่ะ รั่วละ
เฮ้ยยากไป ยิงลูกยากยิงลูกง่ายฟูรับไม่ได้
เออแบบเปิดครึ่งหนามเข้าเลยอย่างเงี้ย
ยิงลูกยากยิงลูกยาก
โจ๊กยิงไง
จบแล้วกรรมการให้จบแล้วกรรมการให้จบแล้ว
โจ๊กยิงวะ โจ๊ก
ยิงลูกยากๆดิฟูจะรับได้ ลูกมันง่ายไปมันไม่รับ
ดูง่ายเราไม่ตั้งไม่ลืมคิด
ง่ายไป
มันคิดว่าไม่ถึงด้วยนะมันคิดว่ามีคนโหม่งสกัดไง
ไม่ก็พัดมันตรงนี้มันจะได้
เฮ้ยเครียดแล้วกดดันแล้วด้วยตอนนี้
เห็นไหมหนึ่งไม่ยอมลงเขาให้อยากให้สูสี
กล้องใจเย็นไหม
หนึ่งไปแก้เกมดิ
เนี่ย
เข้าไปแก้เกมเพื่อน
ไปแก้เกมดิ
ไอ
ไปเว้ย้
เนี่ย
หลอก
จะ
ไว้ก่อน
หลอก
รอกล้องลงเท่านั้นแหละไอ้เนี่ย รอพี่กล้องลงเว้ยพี่กล้องกู
กล้องไปเปิดคอนเสิร์ตดิ
เสียงลมคำราม
รู้ว่ากล้องเขาเตะไปเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยไม่เล่นไงบอกว่าไม่เล่น
ว่าโทรศัพท์ปิวแน่ดู
ไปเล่นเร็วครับเล่นเร็วครับ บอกว่าไม่เล่นไงไม่ต้องส่งมามันหลังอ่ะ โอ้ย โอ้ยดนตรีไม่เกี่ยวดนตรีไม่เกี่ยว
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย ขอพาราเม็ด
เอชอต
เอ้ยไม่วิ่งอยู่ดีรู้สึกปวดหัววะ
มึนอ่ะตึบอ่ะตึบอ่ะ
รู้สึกเหมือนเห็นภาพมันซ้อนๆนะ
หัวสั่นเลย
headshot
3D
หัวสั่นเลย
headshot headshot
ถ่ายทันปะวะ
เฮ้ยเฮียแล้วมึง
ตันเลย เออ
รับรับรับ รับได้
เอ้ย เอ้ย
เสียไม่ขาดเลยนะ
เอ้ย
เกือบจะ 4D แล้วไอ้เหี้ย มีกลิ่นไออะ
ไม่หมูนะกล้องไม่หมูนะ
เดี๋ยวมันกดดันแล้วตอนนี้นะไอ้เหี้ยมัน แข่งกันตกรอบแล้วอ่ะ
มึงถ่ายช็อตหัวโยกได้ปะ
เออ ไม่หมูนะกล้องครับสามแต้มที่สามแต้มนี้ไม่หมู
โอ้โหโล่งเลยเว้ยเปิดโล่งเลย
ถ่ายช็อตหัวสั่นได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ทิพหายแล้ว
เออ
เอ้ย เอ้ย
เอาเฉยว่ะ
เข้า
แพ้แพ้
เบอร์7ลงมาแล้วครับผม เบอร์7ลงมาแล้วครับผม ใครว่าหมูวะ
เฮ้ยทำดีสุดแล้วเพื่อน
ใครว่าเจอทีมนี้แล้วหมูวะ <laughs> ไม่ปิดหัวเดี๋ยวสั่นอีกรอบนึงเดี๋ยวสั่นอีกรอบนึง
อะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเต้นแม่งหวาไปแก
เมื่อกี้พลาดหน่อยนะ
เข้าหน้า ถ่ายให้หน่อยดิ
เฮ้ยอย่าปล่อยหลุดงั้นนี่
ปล่อยบอล
นั่งดินั่งถ่ายดิเดี๋ยวโดน
บอลยังไม่ไปกล้องไปก่อนกล้องเอ้ยกล้องไปก่อนบอล เอ้ยแมตช์นี้โจ๊กไม่โชว์วะ
โจ๊กมันนี่มันฟอร์มไม่ออกเลยว่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาเว้ยไปดิโอ้โหเว้ย ใกล้หมดครึ่งแรกแล้ว
ใกล้แล้วกลัวใกล้หมดครึ่งแรกแล้ว
ไปลุ้นเลย กดดันด้วย เรียบร้อย
เอ้ย เอ้ยมีกล้องอยู่อย่าไปกลัวดิ
เอาไว้แม่ลุ้นไว้ครึ่งแรก
เมื่อกี้มันหลุดนะ หลุดมาสองเลยอ่ะ อย่าปล่อยหลุดด้วยเจ้ากูเฮีย
เลี้ยงไม่ไปเลยเว้ยทีมเราเนี้ย
เออ
ตัดมันตัด
โดนสกัดตลอดเลย
หัวดิหัวเลย
ต้องเล่นลูกไกลเว้ย
เออไอ้เหี้ยต่อ
ใช่เล่นลูกไกลดีกว่า เล่นลูกไกลดีกว่าอี
โอ้โห
โกแม่งหนึบว่ะ
เออ
โอ้ไม่หนึ่งบอกกองหลังมันดีด้วยเฮียกองหลังแม่ง
ไม่ดีได้ไงสัตว์กระจุกอยู่ทั้งหลังอ่ะ
มันมีวิ่งอยู่
มันมีตัววิ่งอยู่สองคนไง
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าตบไอสัตว์แสบหู
คำเดียวคำเดียว
อ๋อ อยู่ว่าแม่งปิดเนี่ยแม่งปิดตัวเดียว
มาแล้วครับมาไปไหนแล้วครับ
เดินไปเดินไป
ไอ้ โอ้โห
ได้ เอ้ยยังมีครึ่งแรกเอ้ยมีครึ่งหลัง
พอสนามหญ้านี่เสียวเลยนะ <laughs> ไหวเหรอ
มาร์คพักอกส่งจบเลยจบเปล่าจบเปล่าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เออดีดี
อย่าให้บัง